Good morning ครับ เช้าของวันที่ 1 เมษา 2564 วันนี้ผมยืนอยู่ที่อ่าวท่าเรือ อ่าวบางรัก ท่าเรือพระใหญ่ ท่าเรือบิ๊กบุดดา เพื่อจะไปหาดริ้น Full Moon Party นะครับ ตอนนี้เรือก็ยังวิ่งอยู่ปกตินะฮะ แต่วันละแค่สองเที่ยวนะครับ เที่ยวเช้ามา 9 โมงจากหาดริ้น เที่ยวกลับ 4 โมงจากสมุยนะครับ ท่าเรือยังยินดีต้อนรับอยู่นะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ครับ ดูเถอะครับ ชาวสมุยยินดีต้อนรับนะครับ ตอนนี้เรื่องวัคซีนทุกคนช่วยกันลงให้ครบ 70% ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ปล่อยคนเข้ามา ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ขอความร่วมมือทุกๆ คนนะครับ ว่าเราต้องมาช่วยกันนะครับ เกาะสมุยของเราอยู่ในมือของท่าน ทุกๆ คนที่อาศัยกันอยู่ที่นี่ เห็นพระจันทร์ไหมครับ พระจันทร์ยังไม่ตก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ที่นี่สมุย ไทยแลนด์ครับ สวยงามมากครับ ชาวเกาะสมุยยินดีต้อนรับนะครับ